หวัดดีเพื่อนโทรมาแต่เช้ามีอะไรเปล่าวะ อะไรนะ นายจะไปลองกับเราวันนี้เหรอ ถ้านายมั่นใจแล้วก็8 โมงเช้าเจอกันเว้ย โอเคโอเค ในวาระการศึกษานี้ผมอยากให้ท่านผู้ว่ามาช่วยสนับสนุนการกีฬา อย่างเช่นฟุตบอล หรือว่าการออกกำลังกายต่างๆ
ผมอยากให้ท่านผู้ว่ามาช่วยในเรื่องของการแจกจ่ายหนังสือและก็การพัฒนาห้องสมุดให้แก่โรงเรียนนะครับ เพราะว่าโรงเรียนของเรามีหนังสือที่เก่าและก็นานใช้มานานแล้วอยากให้ท่านผู้ว่าเอาหนังสือใหม่ๆมาแจกจ่ายมั่ง
อยากให้ทางจังหวัดเนี่ยครับสนับสนุนในงบประมาณของเรื่องของจ้างคุณครูภายนอกนะครับ เข้ามาติวเรื่องของโอเน็ตนะครับ เพราะว่ามันจะได้เพิ่มพูนเกี่ยวกับคะแนนโอเน็ตของโรงเรียนแล้วก็จังหวัดด้วยนะครับ
นี่เป็นส่วนหนึ่งของเสียงสะท้อนของนักเรียนที่เขาเชื่อว่าเป็นอุปสรรคในด้านการเรียน และต้องการให้ผู้ที่เกี่ยวข้องในจังหวัดได้นำไปพิจารณาแก้ไข หรือหาทางช่วยเหลือกันอย่างจริงจัง ในปี 2558 นี้ จังหวัดสตูล โดยนายเดชราช ซิมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดได้ประชุมมอบนโยบาย หน่วยงานด้านการศึกษาและที่เกี่ยวข้อง เพื่อวางแผนบริหารจัดการด้านการศึกษาทั้งระบบ ตั้งแต่ชั้นปฐมวัย จนถึงระดับอุดมศึกษา เพื่อพัฒนาและสร้างโอกาสทางการศึกษา ให้แก่บุตรหลานทุกพื้นที่ซึ่งเป็นหนึ่งใน 7 วาระสำคัญด้านการพัฒนาสังคม ที่ทุกภาคส่วนในจังหวัดต้องร่วมกันขับเคลื่อน เนื่องจากปัญหาด้านการศึกษาของจังหวัดสตูลนั้น มีสาเหตุมากมายหลายปัจจัย
ผมเอง เป็นกรรมการสถานศึกษา อยู่ในโรงเรียนระดับมัธยมเนี่ย เด็กจากป.6 มาสอบเข้าม.1 ประมาณ 20 เกือบ 30% ที่ดูแล้วเนี่ยพื้นฐานในเรื่องของการอ่าน การคิดเลข ไม่ได้มาตรฐาน
อาชีพของผู้ปกครองก็คือรับจ้างเป็นส่วนใหญ่ และก็ทำนาทำสวนนั่น เพราะฉะนั้นส่วนนี้ผู้ปกครองไม่ค่อยมีเวลาในการที่ให้กับลูกไม่ว่าส่วนไหนก็ตาม ในส่วนของการศึกษาที่เยอะๆให้ช่วยเหลือในด้านการศึกษาว่าสอนลูกให้เรียนอะไรนั้นน้อยค่ะ ก็หวังที่พึ่งเป็นโรงเรียนเป็นหลัก
ต้องแก้ปัญหาที่ว่าคือว่าเหมือนกับงานนี่คืออย่ามาเกินคือให้เด็กทำพอดีพอบอกว่าบางที่เห็นเด็กกันคือมันไม่ไหวกับสมองแต่ละคนมันไม่ใช่เหมือนกันที่นอกบางเด็กก็คือที่มันสนใจกับมันได้ บางคนของเราไม่ใช่ว่าเรียนโบเรียนเก่งแต่ว่ามันไปไม่ได้
ควรจะจัดแหล่งเรียนรู้นะคะให้เพียงพอกับจำนวนนักเรียนนะคะแล้วก็ให้ครอบคลุมนะคะในทุกๆกลุ่มสาระนะคะอย่าให้เพียงแต่ว่าโรงเรียนจัดอยู่ในแต่โรงเรียนอย่างเดียวควรจะมีแหล่งเรียนรู้ที่ว่าเหมาะกับวิชานั้นกลุ่มสาระนั้นนะคะซึ่งดิฉันคิดว่าน่าจะพัฒนาในเรื่องของเป้าหมายโอเน็ตให้สูงขึ้นได้นะคะ
ถ้าเราสามารถสร้างเครือข่ายว่ากิจกรรมการศึกษาเป็นวาระของทุกคนในจังหวัด มันเป็นการแก้ปัญหาระยะยาว ทุกคนสามารถจะเป็นครูบาอาจารย์เด็กได้ ไม่เฉพาะครูในสถานศึกษาเท่านั้น ผมมองว่าไม่ว่าสถาบันครอบครัวสถาบันทางสังคมสถาบันสถานศึกษา ถ้าเราร่วมด้วยช่วยกันตรงนี้ มันจะเป็นพลัง ที่นำไปสู่การแก้ไขปัญหาที่เป็นรูปธรรมชัดเจนครับ
สำหรับการดำเนินงานนั้น ขณะนี้ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานด้านการศึกษา เพื่อร่วมขับเคลื่อนโครงการและกิจกรรมต่างๆ เช่น การดำเนินโครงการคืนครูสู่นักเรียน การนำนักเรียนที่ออกกลางคันหลักสูตรภาคบังคับ กลับเข้าสู่ระบบการศึกษา การดำเนินกิจกรรมโครงการ To be Number One ในสถานศึกษา การสนับสนุนกิจกรรมการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมตามพระราชดำริ และโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ก็ในส่วนที่ต้องเน้นย้ำคือตั้งแต่ระดับแรกระดับที่จากเด็กแรกเกิดจนถึงปฐมวัย ในส่วนนี้เนี่ยเป็นความรับผิดชอบของครอบครัวนะครับ และหน่วยงานที่รับผิดชอบในการจัดการศึกษาปฐมวัยเนี่ยขณะนี้ก็คือราชการส่วนท้องถิ่นก็คือเทศบาลและอบต.ทั้งหลาย แล้วเราก็เน้นย้ำว่า ทุกโรงเรียนเนี่ยนะครับจะต้องจัดหาครูที่มีความรักเด็กทุ่มเทให้กับเด็ก จะต้องทำให้นักเรียนเนี่ยโดยเฉพาะป.1 ป.2 ป.3 เนี่ยอ่านออกเขียนให้ได้ก่อน คิดเลขให้เป็นนี่เป็นจุดสำคัญ
อยากจะกราบเรียนว่าสตูลเรานี่โรงเรียนขนาดเล็กนี่มีครูอยู่3คนบ้าง4คนบ้างไม่ครบชั้น ครูที่จำเป็นต้องมีก็คือภาษาไทยคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ สังคมศึกษาภาษาอังกฤษนี้ ทางกระทรวงศึกษาธิการนี่ได้สั่งการไปยังสำนักงานเขตพื้นที่ทุกเขตพื้นที่บอกว่าจะต้องดำเนินการการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมซึ่งเขามีครูเชี่ยวชาญในการสอนครบทุกกลุ่มสาระนี่ให้เป็นรูปธรรมเพื่อเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับผมถือว่าเนี่ยเป็น ความปลื้มปิติและเป็นความภาคภูมิใจของประสบกนิกรโดยเฉพาะนักเรียนในท้องถิ่นทุรกันดารที่เขาขาดแคลนครูนับเป็นคุณูปการ ที่หาที่เปรียบไม่ได้ที่พระองค์มี พระเนตรอันยาวไกลนะครับใส่ใจการศึกษา
สำหรับกิจกรรมเด่นเดือนมกราคม 2558 มีดังนี้ วันที่ 1 มกราคม นายเดชรัตน์ สิมสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัด นำข้าราชการและประชาชน ร่วมทำบุญตักบาตรเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ 2558 เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ณ บริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลเมืองสตูล 6 มกราคม จังหวัดสตูลประชุมสรุปยอดอุบัติเหตุ 7 วันอันตราย เทศกาลปีใหม่ 2558 เกิดอุบัติเหตุ 23 ครั้ง มีผู้เสียชีวิต 2 ราย บาดเจ็บ 21 ราย สาเหตุส่วนใหญ่เกิดจากการเมาสุราขณะขับรถ โดยรถจักรยานยนต์ประสบอุบัติเหตุมากที่สุด ภาพรวมของการรณรงค์อุบัติเหตุของจังหวัดสตูลอยู่ในระดับที่น่าพอใจ 8 มกราคม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนำหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ออกให้บริการตรวจรักษาโรคและบริการด้านทันตกรรมแก่ประชาชน ในพื้นที่บ้านปลักใหญ่ใจดี อำเภอควนโดน มีผู้เข้ารับการตรวจรักษาจำนวน 100 ราย โอกาสนี้ นายพิสารอาแว นายอำเภอควนโดนได้มอบเครื่องอุปโภคบริโภค ให้แก่ผู้สูงอายุและครอบครัวผู้มีฐานะยากจนในพื้นที่ด้วย 10 มกราคม นายเดชรัตน์ สิมสุริ ผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานเปิดงานวันเด็กแห่งชาติ ที่จวนผู้ว่าราชการจังหวัด โดยภาคส่วนต่างๆ ได้ร่วมกันออกบูธจัดกิจกรรม แจกของรางวัลให้กับเด็กๆ ได้ร่วมสนุกสนาน นอกจากนี้ยังมีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้จัดงานวันเด็กขึ้นเช่นกัน เช่น เทศบาลเมืองสตูล จัดขึ้นที่บริเวณลานประดู่ข้างสำนักงานเทศบาล องค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล จัดที่บริเวณสนามหน้าองค์การบริหารส่วนจังหวัด สามารถสร้างรอยยิ้มและความสนุกสนาน ให้แก่เด็กๆ ได้ตลอดทั้งวัน 14 มกราคม นายนิมิต นิลวัฒน์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานเปิดโครงการออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ จดทะเบียนเรือประมงแบบเบ็ดเสร็จ ให้แก่ชาวประมงณท่าเทียบเรือข้ามฟาก ตำบลตะมะลัง อำเภอเมืองสตูล ซึ่งสำนักงานประมงจังหวัด และสำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคสาขาสตูลจัดขึ้น เพื่อออกใบอนุญาตและจัดระเบียบเรือทำการประมง ป้องกันการกระทำการประมงผิดกฎหมาย 16 มกราคม สำนักงานสาธารณสุขจังหวัด ร่วมกับโรงพยาบาลสตูล จัดกิจกรรมบริการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันโรคคอตีบและบาดทะยัก ให้แก่เจ้าหน้าที่และประชาชน อายุตั้งแต่ 20-50 ปีโดยไม่คิดมูลค่า ตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุข เช่นที่เรือนจำจังหวัด สำนักงานเทศบาลเมืองสตูล สถานีตำรวจภูธรเมืองสตูล และศาลากลางจังหวัด มีผู้เข้ารับบริการจำนวน 2,300 ราย 16 มกราคม ผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานเปิดงานวันครูประจำปี 2558 ซึ่งสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสตูลจัดขึ้น ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เพื่อรำลึกถึงพระคุณบูรพาจารย์ มีพิธีรำลึกถึงบูรพาจารย์ การปฏิญาณตนของครู และพิธีมอบโล่และเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติแก่ครูในจังหวัดด้วย 17 มกราคม ผู้ว่าราชการจังหวัด ประธานเปิดงานมหกรรมของดีวิถีตันหยง และกีฬามหาสนุกมหัศจรรย์หาดสลังมังกร ประจำปี 2558 ซึ่งองค์การบริหารส่วนจังหวัดและองค์การบริหารส่วนตำบลตันหยงโปจัดขึ้น ระหว่างวันที่ 16-18 มกราคม ที่ตำบลตันหยงโป เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว มีการแสดงศิลปวัฒนธรรม การแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน การแข่งขันปั่นจักรยาน การเดินวิ่งชมธรรมชาติบนหาดสันหลังมังกร สร้างความสนุกสนานแก่ผู้ที่มาร่วมกิจกรรมยิ่งนัก 17 มกราคม สำนักงานการศึกษาเอกชนจังหวัด จัดกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือ ตามโครงการเสริมสร้างความสามัคคีปรองดอง ผู้บริหาร ครูและนักเรียน ระหว่างวันที่ 17-19 มกราคม ณ ค่ายลูกเสือปากบาง อำเภอละงู โดยมีนายเดชรัตน์ สิมสุริ ผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นประธาน มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่าพันคน 17 มกราคม นายเดชรัตน์ สิมสุริ ผู้ว่าราชการจังหวัด นายสุพจน์ เจิมสวัสดิพงศ์ อธิบดีกรมทรัพยากรธรณี และนายสำลิดเลียงประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ร่วมเปิดงาน Fossil Festival ครั้งที่ 2 ณ สนามที่ว่าการอำเภอทุ่งว่า ซึ่งทางจังหวัดร่วมกับกรมทรัพยากรธรณีจัดขึ้น ระหว่าง 15-24 มกราคม เพื่อประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยา ที่มีอายุกว่า 200 ล้านปี รวมทั้งจีโอปาร์ค หรืออุทยานธรณีสตูลให้เป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น 18 มกราคม ผู้ว่าราชการจังหวัดประธานพิธีถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันยุทธหัตถีของสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เพื่อแสดงความจงรักภักดี และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ที่ทรงกอบกู้เอกราชให้ชาติไทย 19 มกราคม พลเอกทวีป เนตรนิยม ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เป็นประธานพิธีส่งมอบโครงการงานด้านคมนาคม งานสาธารณูปโภค งานด้านการเกษตร และโครงการของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 สำนักงานพัฒนาภาค 4 ที่ได้ดำเนินการในพื้นที่ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู ให้กับทางจังหวัดสตูล เพื่อมอบเป็นของขวัญให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงปีใหม่ 21 มกราคม ผู้ว่าราชการจังหวัดประชุมเจ้าหน้าที่เพื่อเตรียมจัดงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดสตูล ประจำปี 2558 ที่ประชุมกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 17 ถึง 26 เมษายน บริเวณสนามหน้าวัดมงคลมิ่งเมือง ในงานมีการจัดจำหน่ายสินค้าราคาประหยัด การแสดงของศิลปินบนเวที และการออกร้านนาวากาชาด ซึ่งปีนี้มีการจัดทำสลากกาชาดจำนวน 30,000 ฉบับ จำหน่ายฉบับละ 100 บาท เพื่อลุ้นรางวัลใหญ่ เช่น รถยนต์และรถจักรยานยนต์ 25 มกราคม ผู้ว่าราชการจังหวัดประธานเปิดงานเสวนาเพื่อพัฒนาบุคลากร ซึ่งเป็นเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดให้มีศักยภาพ มีการอบรมให้ความรู้การจัดรายการวิทยุ การเขียนข่าวเพื่อการประชาสัมพันธ์ จัดขึ้นณป่าหนึ่งล่องแก่งโฮมสเตย์สตูล อำเภอละงู 27 มกราคม ผู้ว่าราชการจังหวัดประธานเปิดงานวันคนพิการสากล ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษา เพื่อให้สังคมเข้าใจ ยอมรับ และเห็นคุณค่าของคนพิการ มีบริการจดทะเบียนคนพิการ การลงทะเบียนจัดหางาน และการออกร้านจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ของคนพิการ ในวันเดียวกัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล ในฐานะประธานมูลนิธิ ราชประชานุเคราะห์จังหวัดสตูล เป็นประธานในพิธีมอบชุดเครื่องแบบนักเรียนพระราชทาน ประจำปี 2558 ให้แก่นักเรียนในโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 42 จังหวัดสตูล จำนวน 700 ชุด เพื่อสนับสนุนปัจจัยการดำรงชีวิตประจำวันของนักเรียน สร้างความปลื้มปิติยินดีแก่คณะครูอาจารย์ และนักเรียนยิ่งนักและกิจกรรมสุดท้าย 27 มกราคม นายเดชราสิมสุริ ผู้ว่าราชการจังหวัดสตูล นายสำลิดเลียงประสิทธิ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล แถลงข่าวจังหวัดสตูล ร่วมกับเทศบาลตำบลกำแพง และองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูล กำหนดจัดงานมรกตอันดามัน มหัศจรรย์ อาหารอร่อย ของดีที่ละงู ครั้งที่ 9 ประจำปี 2558 ระหว่างวันที่ 9 ถึง 15 กุมภาพันธ์ ณ บริเวณสนามกีฬาหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลกำแพง อำเภอละงู เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว มีการจำหน่ายอาหารทะเล สินค้าโอท็อป การประกวดมิสมรกตอันดามัน และการแสดงแสงสีเสียง จบบรรยายสรุปภารกิจผู้บริหารจังหวัดสตูล
และนี่ก็คือนะครับนะฮะจุดเริ่มต้นอีกหนึ่งจุดนะครับที่จะขยายใหญ่แล้วก็กว้างขึ้นนะครับสำหรับ
และกิจกรรมเด่นเดือนมกราคม 2558 สวัสดีครับ
แหล่งท่องเที่ยวนะครับในเรียกว่าครอบคลุมนะเรียกว่าจังหวัดสตูลแล้วกันนะครับเพราะว่าที่พูดกันมาเนี่ยครอบคลุมมากๆนะครับหลาย